อิหม่ามบูคอรีย์มีชื่อเต็มว่า อบูอับดุลลอฮ์ มุฮัมมัด บิน อิสมาอีล อัลบุคอรีย์ ชีวประวัติ เป็นหนึ่งในนักปราชญ์แห่งหะดีษ วจนะและการกระทำของศาสนทูตที่เลื่องลือที่สุดในประวัติศาสตร์อิสลาม หนังสือซอฮีฮ์อัลบุคอรีย์ของท่านที่กล่าวถึงวจนะการกระทำและกิจวัตรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเกิดเมื่อวันที่ 13 ชะวัล ฮิจเราะห์ศักราช 194 ที่เมืองบุคอรอ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอุซเบกิสถาน ท่านเป็นเด็กกำพร้า และได้รับการอบรมสั่งสอนและการศึกษาจากมารดาได้เป็นอย่างดี ผลงานในศาสนา ท่านได้เดินไปยังหลายประเทศเพื่อเหตุผลเดียวกันคือ รวบรวมหะดีษ ท่านได้เดินทางตั้งแต่กรุงแบกแดดไปจนถึงเมืองกูฟะห์ ดามัสกัส อียิปต์ เปอร์เซีย และอีกหลายเมือง อีกทั้งท่านยังเป็นคนที่ละเอียดและเคร่งครัดในหลักการหะดีษมาก ท่านจะต้องรู้ที่มาของผู้รายงาน และมีการอ้างอิงที่ชัดเจน ท่านจึงกลายเป็นหนึ่งสัญลักษณ์แห่งวงการหะดีษที่มีความละเอียด ในการจัดจำแนกและตรวจสอบพิจารณาความน่าเชื่อถือมากที่สุด นอกจากหนังสืออ้างอิงอย่างหะดีษซอฮีฮ์อัลบุคอรีย์แล้ว ท่านยังจัดจำแนกหนังสือมากกว่า 20 เล่ม เช่น The Odd Literature วรรณคดีแปลก The Great History ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ เป็นต้น จำนวนหะดีษที่ได้รายงานที่รวบรวมไว้เป็นเล่มถึง 7,275 บท จากหะดีษที่ท่านได้รับมาทั้งสิ้น 600,000 บท ท่านเสียชีวิตในวันที่ 1 ชะวัล ฮิจเราะห์ศักราช 256 ที่อุซเบกิสถาน Finally, thanks for watching. Wassalam.
Hidup berubah, bangga diri.